เจ้าพี่น้องครับมนุษย์ทุกคนเราเนี่ยนะครับต้องการผู้ช่วย อ่องแวเกิดออกมาจากท้องแม่ก็ทำไมฮะ ต้องช่วยจะคลอดก็ต้องช่วยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเมื่อเราอยู่ในท้องแม่แม่ก็ต้องประคบประหงมเรา เราพูดง่ายๆว่ามนุษย์ทุกคนพวกเราทุกคนเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายเรา ต้องการผู้ช่วย ถ้าหากเราได้ผู้ช่วยที่ดีนะครับ เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราได้ผู้ช่วยที่ไม่ดี ชีวิตก็อาจจะมีความทุกข์และล้มเหลวแล้วก็ผมเห็นนะครับหลายคนชีวิตพังนะ เพราะว่าไม่มีคนช่วยที่ดี หรือว่าคนช่วยแนะนำไปในทางที่ผิด พาไปผิดพาไปหลงพาไปนะครับล้มเหลวในชีวิตติดยาพาไปนะฮะทำสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องครับ บางคนเนี่ยนะครับเลือกคนที่จะคบเลือกคู่ชีวิตที่ไม่ดีก็ทำไมฮะ ชีวิตก็มีแต่พังพินาศนะฮะดังนั้นเราจำเป็นต้องหาผู้ช่วยที่ดี วันนี้พี่น้องที่รักครับพระวิญญาณจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของพี่น้องอาเมนไหมครับอาเมนแล้วชีวิตของพี่น้องจะไม่มีความทุกข์ไม่มีความล้มเหลวจะไม่มีความพ่ายแพ้ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรา อย่างดีอย่างดีเยี่ยมเลย พระเจ้ารู้ว่าคุณกับผม เมื่อคลอดฝ่ายวิญญาณแล้วเป็นทารกฝ่ายวิญญาณแล้วเนี่ยนะฮะ พระองค์ต้องการ ให้เรามี ผู้ดูแลเรา เหมือนกับทารกน้อยที่เราคลอดมาเนี่ยนะครับ ที่เราเด็กๆตั้งแต่เด็กๆต้องมีคนดูแลประคบประหงม ให้น้ำ ให้อาหารให้นมให้ทุกอย่าง นะฮะดูแลเช็ด ขอโทษนะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะนะครับทำทุกอย่างให้กับเรา พี่น้องที่รักครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเป็นผู้ช่วยที่พระบิดาเนี่ยทรงโปรดประทานให้เป็นผู้ช่วยเรา ผู้เชื่อทุกคนพระวิญญาณบริสุทธิ์นะฮะจะเป็นผู้ช่วยหมดเลย อัศจรรย์นะ เรามีคริสเตียนมากมายนะฮะ ไม่รู้จะกี่ล้านล้านคนเนี่ยนะฮะแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยทุกๆคนเลยนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับอาเมน แล้วก็พระองค์จะทรงสถิตอยู่กับนะฮะทุกๆคน ช่วยเหลือทุกๆคนและช่วยเหลือพี่น้องด้วยนะครับในขณะเดียวกันในขณะที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะฮะโดยการที่เรา ได้รับพระผู้ช่วยเนี่ย ไม่ใช่ว่า คุณกับผมขอพระเจ้ามาช่วยนะ บางครั้งเราเข้าใจผิดนะเราบอกโอ้ยพระเจ้าช่วยด้วยนะฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยด้วยพระองค์อยู่ไหนไม่ ทุกคนที่เชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำไมฮะสถิตอยู่กับเราแล้วเพราะว่า พระองค์มาโดยการที่เราเชื่อในพระเยซูพอเราเชื่อในพระเยซูพระเยซูเป็นผู้ทูลขอพระบิดานะครับ ให้พระผู้ช่วยแก่เราพี่น้องอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์วันอะไรฮะ เพนเทคอสต์สุดยอดเลยทุกคนจำได้นะครับดีมากนะฮะเราเป็น วันเพนเทคอสต์นั่นเป็นครั้งแรกที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาในโลกนี้อยู่กับผู้เชื่อและ ไม่ไปอีกเลยไม่ไปไหนอีกเลย